สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับหมีซีดครับวันนี้จานเด็ดจานเดียวมากับแกงส้มไข่ชะอมผักรวมนะครับเป็นสูตรบ้านๆของหมีซีดเองเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเราก็ทำการตำพริกแกงส้มกับกุ้งก่อนนะครับอันนี้เป็นกุ้งขาวที่ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเอามาตำผสมกันเลยนะครับเพื่อที่น้ำแกงของเราเนี่ยจะได้มีความข้นคลักๆนิดนึงนะครับน้ำแกงของเราจะได้ไม่ใสนะครับเมื่อใส่เนื้อกุ้งลงไปแล้วก็อร่อยด้วยเดี๋ยวเรามาทำการตั้งหม้อกันใส่น้ำสะอาดลงไปในหม้อนะครับประมาณอย่างในคลิปเลยนะจากนั้นนะครับใส่พริกแกงส้มกับกุ้งที่เราตำไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปแล้วก็ทำการคนให้ละลายนะครับแล้วก็ทำการตั้งไฟไว้จนกว่าน้ำแกงเนี่ยจะเดือดนะครับจะบอกว่าช่วงนี้มีดราม่าเกี่ยวกับแกงส้มนะครับว่าถูกจัดอันดับว่าเป็นอาหารยอดแย่นะไม่รู้จักที่ไหนจัดนะครับแต่ว่าแกงส้มเนี่ยอยู่กับคนไทยมานานแล้วแล้วก็กินมีประโยชน์และอร่อยมากด้วยนะครับอันนี้เราทำการทอดไข่ชะอมนะครับเราจะเตรียมเครื่องก็จะมีชะอมที่เด็ดแล้วแล้วก็ไข่ไก่นะครับเอามาตีๆคลุกๆแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะเอาไข่ชะอมนะไปทอดอันนี้เราพักไข่ชะอมไว้ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้น้ำแกงของเราเดือดแล้วนี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้มีเนื้อกุ้งข้นๆอยู่ในหม้อแบบนี้ด้วยนะครับทำการปรุงรสด้วยน้ำปลาครับตามด้วยน้ำมะขามเปียกครับน้ำมะขามเปียกนี่ก็สามารถทำเองก็ได้นะหรือว่าจะไปซื้อสำเร็จรูปก็ได้นะครับทำการคนๆให้ส่วนผสมนี้เข้ากันจากนั้นใส่ผงชูรสลงไปเล็กน้อยตามด้วยเกลือป่นเล็กน้อยนะครับผมลืมบอกไปว่าตอนต้นเนี่ยผมใส่น้ำตาลปี๊บลงไปด้วยนะครับการใช้น้ำตาลปี๊บเนี่ยก็จะทำให้แกงส้มเนี่ยมีความละมุนมากขึ้นนะครับหวานแบบละมุนละมุนนะอันนี้ผมใส่เนื้อกุ้งขาวลงไปที่แกะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่มีงบประมาณมากกว่าผมนะสามารถใช้กุ้งตัวใหญ่ได้เลยอันนี้จะเป็นถั่วฝักยาวหั่นครับตามด้วยสายบัวครับนี่ใครชอบกินสายบัวแบบผมนะคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปนิดนึงนะครับอันนี้ผมใส่ผักบุ้งลงไปด้วยนะครับจากนั้นก็ทำการต้มให้เดือดนะครับจนกว่าผักจะนิ่มนะนี่เมื่อเดือดแล้วเราก็ตั้งพักไว้ก่อนจากนั้นเราก็มาทำการทอดไข่ชะอมกันครับตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเมื่อน้ำมันร้อนจัดแล้วเทไข่ชะอมลงไปทอดทอดให้สุกทั้งสองด้านเลยนะครับให้เป็นลักษณะสีเกรียมๆน่ากินน่ากินนะใครชอบกินไข่ชะอมนะครับคอมเมนต์มาบอกผมไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะไข่ชะอมนี่ก็สามารถเอามากินกับน้ำพริกก็ได้หรือจะเอามาทำแกงส้มก็ได้นะครับเป็นเมนูโปรดของผมอีกเมนูหนึ่งเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตักเครื่องแกงส้มเนี่ยใส่ชามได้เลย นี่ตักลงไปแบบนี้เลยครับ เป็นเมนูที่มีประโยชน์มากๆเลย เพราะว่ามีผักค่อนข้างเยอะนะครับ แถมอร่อยด้วยนะ อันนี้ไข่ชะอมนะครับ เรียงไว้บนหน้าเลย จากนั้นก็ตักน้ำแกงส้มเนี่ยราดลงไปนะครับ หรือจริงๆ ถ้าใครอยากให้ไข่ชะอมมีความนัวเนี่ยก็ใส่ลงไปในหม้อแล้วก็ทำการคนสักพักหนึ่งน้ำแกงส้มก็จะซึมเข้าไปในเนื้อไข่ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับกับเมนูแกงส้มไข่ชะอมผักรวมแบบบ้านๆของหมีซีด ยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่องหมีซีด Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเมนูถัดไปนะครับ รับรองว่ามีเมนูจานเดียวจานเด็ดมานำเสนอเพื่อนๆอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ